แผ่นดินไหวขนาด6.9แมินิจูดในฟิลิปปินส์ทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐานและชีวิตของประชาชนผู้เสียชีวิตอย่างน้อย26รายและบาดเจ็บกว่า140คนซึ่งเป็นข้อมูลที่ยืนยันจากหน่วยงานสาธารณาสุขและหน่วยงานพิธิบัติของประเทศแม้จะมีการประสานงานระหว่างหน่วยงานหลายแห่งแต่ปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลายและฝน ตกหนักยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยดิเอโกเอมาริอโนโคสกสำนักงานสื่อสารและการสนับสนุนการป้องกันพลเรือนระบุว่าสถานการณ์ยังคงไม่สงบและการฟื้นฟูระบบสื่อสารยังต้องก่อ หากเวลาในการดําเนินการอย่างละเอียดขณะที่ร้อยเอกแจนเอสเอลซิดกล่าวว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มาจากเขตโบโกในจังหวัดเซบูซึ่งมีคนจํานวนหนึ่งอยู่ในเมืองซานเรมิจิโอโดยมีผู้เสียชีวิต5้าคนรวมถึงเด็กหนึ่งคนที่ติดอยู่ในซากปรักหักพังซึ่งเป็นเหตุผลที่ทําให้การช่วยเหลือมีความซับซ้อนมากขึ้นแม้จะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแต่ความไม่แน่นอนของสภาพอากาศและการสื่อสารยังคงเป็นปัญหาหลักแต่ละพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบยังคงเผชิญกับความลําบากในด้านการเข้าถึงบริการพื้นฐานเช่นไฟฟ้าอาหารและน้ําซึ่งส่งผลต่อความช่่ววยเหลือทีรด เร็วและมีประสิทธิภาพดังนั้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเตรียมพร้อมสำหรับภัยพิบัติจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง